นี่ก็จะเป็นเจ้าแชมป์นะฮะ อย่ากัดสายยางพี่น้องเว้ย สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ มาอีกแล้วครับ อยู่กับช่องบัก Jo ครับผม คือเก่าครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งงัวนะฮะ งัวกินหญ้านะฮะ นะครับ ช่วงบ่ายๆ แดดร้อนๆ นะครับ มาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ บรรยากาศยามบ่ายๆ นะครับ พาเบิ่งงัวพ่อพันธุ์นะฮะ กินหญ้าบดนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวย้ายน้ำก่อนครับ เป่งน้ำให้มันกินนะฮะ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ เทไว้ให้เรียบร้อยนะครับ บ่ทันได้กินนะ ส่วนตัวนี้ครับ หิวน้ำแฮงครับผม เจ้าแชมป์นะครับ ส่วนตัวนี้หิวน้ำแฮงนะครับ เพราะว่าบ่ได้กินแต่เช้านะครับผม นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในคอกตัวผู้นะครับ ส่วนตัวผู้นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าแชมป์นะฮะ อย่ากัดสายยางพี่น้องเว้ย นี่นะครับ เจ้าแชมป์ของเราฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรนเจอร์นะฮะ เจ้าเรนเจอร์นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเจ้าสปายนะฮะ เจ้าสปายนะครับ สงสัยคือสิบ่สบายครับตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ เจ้าวินนะครับ เจ้าวินนะครับ ตัวนี้ครับ เจ้าวิน เพิ่งหายจากอาการไข้นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นพ่อพันธุ์คือกันนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้กำลังไข้ครับ มีอาการไข้นะครับ นี่ส่วนตัวนี้ผู้บ่าวสองโตครับ กำลังเป็นบ่าวนะฮะ 252 ครับ สำหรับเจ้าแชมป์นะฮะ เอาครับ ส่วนทางนี้นะครับ เป็นทางแม่พันธุ์นะฮะ พามาเบิ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ พ่อพันธุ์ซาโลเลนะฮะ พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้ครับ ให้ลูกสุดยอดดีๆ ครับ ลูกสีคือกันเลยแหละครับ ให้ลูกครับ ส่วนทางพุ้นแม่พันธุ์นะฮะ พาย่างเบิ่งแม่พันธุ์นะครับ นี่ก็ลูกซาโลเลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ครับ พวกแม่พันธุ์ แม่พันธุ์บราห์มันนะครับ แม่พันธุ์บราห์มันซาโลเลนะครับ สำหรับพวกนี้นะครับ พากันกินหญ้าบดครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศร้อนๆ นะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ โอ้ย นะครับ ข้าวเขียวดีนะครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในช่วงที่มันกินนะฮะ ส่วนตัวนี้ครับ แม่ทองนะฮะ ดื้อมึนนะครับ บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศยามบ่ายๆ นะครับ นี่ก็เกือบบ่าย 2 อ่ะ บ่าย 2 แล้วมั้งครับ ตอนนี้นะครับ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะฮะ เพื่อจะได้ติดตามชมนะฮะ คลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ข้างล่าง กดซับสไครบ์ข้างล่าง และกดถูกใจ กดถูกใจนะครับ เพื่อสิได้ชมคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ